นายสุภศักดิ์เนื่องภักดี ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคำม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่
สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา
การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานด้านที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ มีการวางแผนประชุมร่วมกันกับคณะครูในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
สอง จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป สาม มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้เครื่องมือวัดผลประเมินผลจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อการสอนมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ห้า ดำเนินการการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา หก ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนและจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ภาระงานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่สองการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการด้านการบริหารงานบุคคลด้านงบประมาณด้านบริหารทั่วไปให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนห้าขั้นตอน สอง ดำเนินการการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนจัดตั้งสภานักเรียนและสร้างเครือข่ายผู้ปกครองและจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สาม ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนสร้างโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษากำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารบริหารจัดการสถานศึกษา สอง จัดทำรูปแบบการพัฒนาสื่อการการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สอง ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษามีการประชุมผู้ปกครองและประชุมคณะกรรมการการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งต่อภาคเรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง เข้ารับอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่องและเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สอง จัดทำสื่อการเรียนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงและสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่หนึ่งด้านความปลอดภัย เรื่องการจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านคำม่วงที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยใช้กิจกรรมห้าสอ ประเด็นท้าทายที่สองด้านโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เรื่องการส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้กิจกรรมแนะแนวและเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านคำม่วง ประเด็นท้าทายที่สามด้านคุณภาพ เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษาและระดับชาติของนักเรียนโรงเรียนบ้านคำม่วง